กินปลาจ่อม
กินกินแล้ว
กินไหม
กับกินแล้ว
กินปลาจ่อมกับแคบหมู พอดีสมพอดีกินเลย เอาไหมลูก อืม แซ่บ อืมกินสมปลาหน่อยจังเราสิเบิดถ้วยหน่อยนึง
นี่ค่ะยิงไหน ไปแล้ว
อืมซีเนียร์กัดไว้เนี่ย ซีเนียร์มากัดมะเขือแม่ไว้เนี่ยเอาไหมลูก เอา ชอบกินเหรอกินผักเก่งๆน้องเนี่ยน่ะ เนี่ยกินผักเก่งจังเลย ต้มหน่อไม้ หวานพอดีเลย
เด็กเด็ก
อะไรลูกไม่เอาเหรอให้แม่เหรอ
เด็ก
เป็นอะไรลูก
กินน้ำเจ็บคอเด็กเด็ก กินกิน กินกิน กินเลย
เป็นอึกกระทึกอยู่ อืมเรียกสัว ค่ะลูกของแม่เหรอเอาให้แม่เหรอลูกขอบคุณค่ะ
ตับ จริง
อะไรลูก มากินกับแม่ไหมน้องเนี่ย เอาไหมลูก เอาอะไรเอามะเขืออีกแล้วเหรอ หนูไปกัดครึ่งนึงแล้วหนูก็เอามาให้แม่น่ะเนี่ยตัวนี้ก็กัดเนี่ย อืม
มันเสียดายของ
อืม
เยอะ
แม่ ไม่กินแล้วเหรอ ให้แม่เหรอ อ๋อ อืมเผ็ด
แม่แม่ไปก็
แม่เผ็ดใช่ค่ะ
แม่แม่ไปก็
ใช่ค่ะ
แม่กินน้ำสิ
แม่แม่เผ็ดแล้วแบบ
แม่กินน้ำ
ขาลูก